หวานเขาก็แนะนำอันนี้มาค่ะ เป็นเหมือนเอ่อ
ข้าว มาลอง Thai tea ที่นี่กันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัชจะมาพามาดูร้านไทยในนิวยอร์กนะคะ ชื่อร้านสายทองค่ะ ร้านนี้สุ่มเจอจาก Google Map นะคะ ยอดรีวิวค่อนข้างดีเลยค่ะ เลยมาเช็คสักหน่อยว่าจะดีสมคำล่ำลือไหม มาดูเมนูกันก่อนนะคะ ร้านอาหารอันนี้จะเป็นสไตล์อาหารใต้แนวฟิวชั่นนิดนึงค่ะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง ซึ่งยอมรับได้ค่ะ เพราะว่าอยู่นิวยอร์กอยู่ใน Times Square เลยค่ะ แล้วก็ portion ก็ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ คุ้มอยู่ค่ะ นี่ มีอาหารหลากหลายมากมาย เท่าที่ดูอาหารของที่นี่จะเป็นอาหารที่เอ่อไม่สามารถหาได้ที่ร้านไทยร้านอื่นทั่วไปนะคะ ค่อนข้าง unique เลยทีเดียว แล้วนี่ค่ะ อันนี้น้องเด็กเสิร์ฟเขาแนะนำมา
สั่งค็อกเทลมานะคะ บอกเขาว่าเอาแบบเบาๆไม่แรงมากนะคะ หวานๆเขาก็แนะนำอันนี้มาค่ะ เป็นเหมือนเอ่อแอลกอฮอล์ที่ผสมมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวเอ่อแล้วก็เอ่อกะทิอะค่ะ ก็คือคล้ายๆกับเป็นข้าวเหนียวมะม่วง พอกินแล้วอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆเลยค่ะ
อาหารมาแล้วค่ะ สั่งมาสองอย่างเพราะว่าวันนี้ไม่หิวมากกินมาเยอะแล้ว อย่างแรกเป็นแกงสับปะรดซีฟู้ดค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเป็นปลาย่างขมิ้นนะคะ กินกับข้าว
จะต้องกินก่อนก็ต้องลอง
ยะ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 
เออ
คุณสามีจะลองชิมดูนะคะ ดูกันว่าอร่อยไหม
ขอรสชาตินะครับ
<laughs> กินเคอรี่ไปด้วยชิมเคอรี่ยัง
ครับ ยังไม่ได้กิน
Yeah, the sauce. How's it?
ซอส แบบแกงแดงอะไรนั้นเป็นเผ็ดนิดนึงแต่
Spicy? เผ็ดคล้ายๆแกงแดง
แกงแกงแดงเราชอบ
โอเค มาลองเอ่อปลาย่างขมิ้นกันนะคะ
มีมีกระดูกนะ
มีก้างเหรอ รสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงคะ
ฟิวชั่นกับอาหารแขก
มีรสขมิ้นไหม
ครับ
อ่า
ค่ะมาชิมปลาย่างขมิ้นกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ รู้สึกน้ำจิ้มซีฟู้ดจะกลบรสชาติปลาไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวขอชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มดูนะคะ
มาลองไทยทีที่นี่กันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ก่อนอื่นต้องคนก่อนนะคะ คนให้เข้ากัน อร่อยใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ